มา ออก ออกออก หายร้อน
ไม่
ช่วงนี้มันก็
อาจจะลงมากินน้ำ
กินน้ำอ่ะ
ข้างล่างก็ได้ยินเสียงน้ำตก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บนยอดเขาป่าเต็งรังเลยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเสพบรรยากาศท่ามกลางป่าเต็งรังแบบนี้เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆเลยนะครับผมบริเวณที่เราเนี่ยมายืนอยู่ณตอนนี้เนี่ยครับทุกคนบอกเลยว่าฤดูนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดนะครับทุกคนเห็ดน้ำหมากนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆด้วยนะครับผมแต่ข่าวลูกนี้เนี่ยมันขึ้นแบบไม่ค่อยเยอะเหมือน ที่ผมเคยไปนะครับตรงยอดเขาผาดำเนี่ยเป็นจุดที่เห็ดน้ำหมากเนี่ยขึ้นเยอะกว่านี้เยอะเลยนะตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะขึ้นเป็นแบบพื้นที่มันจะขึ้นแบบเป็นจุดๆๆของมันนะครับผมมาดูกันนะครับผมนี่นะครับทุกคนคือเยอะมากนะทุกคนนะตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นหมู่ใหญ่ได้เลยนะทุกคนนะนี่ อย่างนี้เลยนะครับทุกคนดูดิมีเต็มไปหมดเลยถ้าเก็บเนี่ยน่าจะได้เป็นถุงเลยถุงใหญ่เลยนะทุกคนนะนี่ตรงนี้คือ
เยอะมากเต็มเลย
ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะดูทุกคนนี่ตรงนี้เนี่ยมองเห็นได้ชัดมากนะ ดูดินี่นะครับผมแต่อันนี้เนี่ย มันเสียอย่างเดียวนะเราเนี่ยมาค่อนข้างที่จะสายเกินไปนะทุกคนนะมันเริ่มจะเหลืองหมดแล้วนะครับผมดูทุกคน นี่เหลืองจนเน่าแล้วนะครับถ้าทานได้ไหมผมว่าน่าจะทานได้นะแต่เหลืองแบบนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยทานกันนะครับทุกคนดูดินี่แต่ออกมาข้างในเนี่ยยังแบบ ขาวอยู่นะทุกคนนะ นี่ครับถ้าจะได้แบบนี้เนี่ยเนื้อแบบนี้ยังแข็งอยู่นะทุกคนดูดิ เยอะมากนะแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนมากเนี่ยจะเป็นเห็ดน้ำหมักสีแดงนะทุกคนนะนี่นะครับสีขาวเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะทุกคนนะซึ่งวันนี้ก็เดินทางมากับเพื่อนแทนอีกเช่นเคยนะครับผมนี่นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะไปนอนบนอีกหนึ่งห้างนะที่เราเนี่ยไม่เคยเข้าไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะมาหาถูกหรือเปล่านะทุกคนนะยังไงก็รอติดตามรับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับผม
เดินระวังไว้
รองเท้าตรงนี้ละมั้ง เอาเป็นที่ถอดรองเท้าไม่เจอแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่มั้งเพื่อน
โอ้โหอันนี้แม่งน่ากลัวว่ะ เสีย
ที่เรียนแล้วเข้าไปนี่
มาโจวะขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้โห คันนี้นี่ดูแล้วเหมือนจะไม่
หนึ่งนะปล่อยปล่อยปล่อยหนักจริงนะ เราทั้งสองคนเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับผมซึ่งห้างตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้างแบบขนาดเล็กๆนะทุกคนนะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกไม้ท่อนทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งทำเป็นคานนะตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับผมเพราะมันเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ลักษณะก็จะเป็นแนวคล้ายๆแนวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตะปูเนี่ยตีมาแบบ ให้มันติดกับไม้หลักของมันนะครับแล้วก็ไม้ท่อนเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นมุมสามเหลี่ยมที่ผมบอกนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นเตาไฟนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็บรรยากาศเนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลยนะจุดตรงนี้เนี่ยเราก็หากันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะทุกคนนะซึ่งมันอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่ในหลืบยังไงไม่รู้เหมือนกันนะนู่นนะเราเนี่ยอยู่บนยอดเขาฝั่งนู้นเลยนะทุกคนนะนู่น ซึ่ง เราเนี่ยต้องหานะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันจะอยู่แบบบนยอดเขาแล้วทุกคนเราก็หาบนยอดเขาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะซึ่งผมเนี่ยเอะใจตรงกอไผ่กอนั้นนะเรามันจะมีซอยเล็กๆนะทุกคนนะให้เดินเข้ามานะผมก็เลยเดินเข้ามานะก็ลุยไอ้เขาเรียกว่าดงไผ่เล็กๆเนี่ยนะครับคือดงไผ่เล็กๆเนี่ยมันเป็นอุปสรรคของพวกเรานะทุกคนนะมันสามารถแบบยังไงทำให้เราเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะมี พวกใบไผ่เนี่ยมันปกคลุมนะครับทุกคนต้องเอะใจลงมาถึงต้นไม้นั่นนะที่มันมีเขาเรียกว่า กล้วยไม้ขึ้นอยู่นะประมาณนั้นนะถึงจะมองเห็นนะทุกคนก็เลยเห็นจุดตรงนี้แล้วก็เราต้องแหวกพวกกอไผ่เล็กๆเนี่ยเข้ามานะ ซึ่งมันจะอยู่จุดตรงนี้โผล่มาอีกทีอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะนั่งพักก่อนนะเพราะรู้สึกว่าคันมากๆเลยนะตอนนี้นะคือเราเนี่ยแหวกไผ่เข้ามาด้วยนะมันก็ทำให้แบบ
อืม
อาจจะมีพวกหนอนหรือเปล่านี่เราไม่แน่นะก็รู้สึกว่าคันด้วยนะครับทุกคน
อืม ถ้าฝนตกนี่รอดไหม
ไม่รอด
ฮะ
ไม่รอด
ไม่รอดนะ
ไม่เหลือหรอก เปียกกันดอดดุ
มันไม่น่าจะตก ดูแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่แน่
กอยกูหน่อยด้วยที่อยู่ตรงนั้น
ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยไปหาฟืนนะ ค่อยลงไปอีกทีกันแล้วกัน ลงไปหาฟืนนี่น่าจะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกเพราะไม่ต้องแบกกระเป๋าขึ้นมา
ก็เนี่ยมุดเหมือนที่เราเดินนะมุดตามตอกอไผ่มันมีท่อนเล็กท่อน
ดีนะข้างบนมีเตาด้วยมีเตาเล็กๆเข้าท่าเข้าท่า
ฮะ ฝนตกใช่ป่ะ โห ทุกคนครับคือหลังจากที่ขึ้นไปอยู่บนห้างเนี่ยเสร็จนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนรอเพื่อนแทนนะหลับไปหนึ่งตื่นนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังออกมาหาฟืนนะครับผมเพื่อก่อไฟนะส่วนเพื่อนแทนเนี่ยให้ กางไฟชีตนะครับผมเพราะเราเนี่ยได้ยินเสียงฝนเนี่ยมาแต่ไกลนะคาดว่าฝนเนี่ยอาจจะตกนะครับทุกคนนะ นี่ครับ โอ้ทุกคนดูดิ มันค่อนข้างที่จะรกนะแล้วก็เราต้องมุดเนี่ย หาฟืนนะผมก็จะหาพวกฟืนท่อนแบบนี้นะ พอเราต้องหาไม้แก่นนะครับเพื่อในการก่อไฟนะทุกคนคือไฟมันจะได้ติดนานๆนะ อ๋อ ใช่นะทุกคนนะฝนตกจริงๆนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ นี่ไม้แก่นจะ ได้แล้ว ได้ไม้แก่นแล้ว เอาจังก็ ไม้ อ่ะ อ่ะ ไปแล้วเว้ย ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว อ่ะดึงขึ้นไปเลย คือทุกคนตอนนี้ผมก็หาฟืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ส่งขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่มา3ลำนะเพื่อ แทนเนี่ยขึ้นไปทำโครงหลังคานะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันกลางอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะจังเกอร์ มุงหลังคานี่มันไม่ตึงใช่ป่ะ
มันไม่ตึงไง
อ๋อมันไม่ตึง ไปขึ้นไป
เรื่องนี้เยอะๆ พอหนักไปก็ย้อนลุกเยอะ
อย่างนี้เหรอ
มันติดเลย
จบเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย หลบเลย หลบเลย
กูเห็นอยู่
ระดับจังเกอร์มันต้องใช้แล้ว
ไม่กูกลัวมีดมึงมันจะ เปียก ตกเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเพื่อน
ลมแรง
แต่ตอนนี้ลมแรงนะ โรงแรม โรงแรมมึงละ มันไม่ professional อะ ต้องรีบหุงข้าวนะ ไม่หุงแล้วฝนตกนี่หุงข้าวนี่ไม่ได้นะเปียกหมดเลยนะดูทรงกันเนี่ย โอ้ข้าวแตก สีรั่วนะ
มันไม่ได้ช้อนมาอีก
ช้อนเอามาดิ
เอามา
เอามาป่ะ โอเค แบบนี้กัน มันจะได้กินแบบกรุบกรุบกรุบ ทอดลูกชิ้นกินอีกเปล่า
ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะกินข้าวกันแล้วนะทุกคนคือเหมือนที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมาเนี่ยเราเนี่ยต้องรีบทำอะไรนะทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนคือต้องอยู่กับสภาพอากาศนะ ตอนแรกเนี่ยลมเนี่ยแรงมากนะทุกคนแล้วก็มีฝนเนี่ยตกปล่อยๆลงมานะผมก็เลยคิดว่าถ้าฝนตกหนักขึ้นมาเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยซึ่งบอกเลยว่าอาจจะกันฝนไม่อยู่แน่นอนนะยิ่งเวลาหุงข้าวเราบนตรงเตาไฟของเราเนี่ย มันอยู่นอกไฟชีนะ อาจจะแฉะหรือว่าเปียกนะมาอาจจะก่อไฟยากก็เลยต้องรีบทำนะครับผม ซึ่งกับข้าวเนี่ยก็เสร็จแล้วนะ ทุกคนเป็นเมนูแบบง่ายๆนะท่ามกลางบรรยากาศบนห้างสามเหลี่ยมนี้เนี่ยผมคาดว่าความสูงเนี่ยน่าจะประมาณสัก 6-7 เมตรได้นะทุกคนนะกับเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงกระรอกนะกระรอกก็ร้องอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับผมทุกคนก็บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับ กับข้าวที่เพื่อนแทนทำนะ อันนี้จะเป็นผัดผักนะทุกคนนะ ผัดผักใส่เห็ด แล้วก็กะหล่ำแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้มาม่านะครับ ใส่เห็ดเข็มเหมือนเดิมนะ แล้วก็ลูกชิ้นประมาณนี้เลยนะครับ ผมมาทุกคนมาทานข้าวพร้อมกันดีกว่ารับบรรยากาศบนห้างสามเหลี่ยมกันนะครับผม
เรียนนดดูเลยนะครับ
อืม
เรียนนดดูคือเหรอครับ อืม อืมอร่อยไหมจืดปะ
ก็พอได้ได้อยู่
จืดก็ใส่อะไรเพิ่ม อืม
อืม
อืมอร่อย อืม ร้อน ร้อนไหม ร้อนนะ ลืมเอาพริกมาว่ะ น้ำพริกอะ ถ้ามีน้ำพริกจะอร่อยกว่านี้
อืม
เสียงกระรอกมาอีกแล้ว
อืม
อืม
ล็อก
น่าจะได้กลิ่นคอนไฟอะ
อืม
ไปดีกว่า
อืม
อืม
โอ้ยมันใหญ่ไปปะวะ
อยู่แบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ก็เธอมาฝั่งนี้ไงอยู่ใกล้มันร้อนเพื่อน มึงไม่เข้าใจจอนหรอก
<laughs> ถ้ามันร้อนมากก็มานอนฝั่งนี้
เออ
ไปนอนฝั่งนู้นเนี่ย
จะต้มน้ำร้อนไง
อ๋อ โอเคครับ
ดอกหม้อไปไหนหมดวะเพื่อน
ว่าอยู่ในถุงไปแล้ว
ถูกอยู่ไหนวะอ๋อ ใส่ฝาหม้อดีกว่า
อืม I love my job, I love my job.
ซับซับ
เออหนาวเหมือนกันอากาศเย็นๆเหมือนกันนะคืนนี้
อืม ยัง อ่ะ thank you. สดชื่นนะ ไม่ใช่เราร้อน เดี๋ยวมันจะหายร้อนนะฮะ มันจะไวนะ
ไล่ให้มันหายร้อนไง ดิดเสียงเก้ง ฮะ
ใช่ ใช่
ร้องดังนะ
ดัง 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 ดังอยู่ มันน่าจะได้กลิ่นควัน
น่าจะใช่ วันนี้นานแล้วนะ ที่ไม่ได้ยินเสียงเก้ง
ใช่
ลงมาหากินอะไรแถวๆ ข้างล่างฝั่งนู้นบอก ฮะ
สงสัยอาจจะลง
หากินลูกมะกอกเหรอ
ไม่
ช่วงนี้มะกอก
อาจจะลงมากินน้ำ
กินน้ำเหรอ
ข้างล่างก็ได้ยินเสียงน้ำตก ระหว่างที่เราเนี่ยนั่งดื่มกาแฟเสร็จไม่ทันไรนะทุกคน ก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าเนี่ยร้องนะครับผม ซึ่งเสียงเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ได้ยินแบบเขาเรียกว่าเสียงไกลๆ นะ แต่ในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะก้องมากๆ เลยนะ คาดว่าอาจจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคนนะ อาจจะออกมาหากินบริเวณฝั่งนี้ก็เป็นไปได้นะทุกคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงในค่ำคืนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศบนห้างสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับผม ก็ยังดีนะครับในวันนี้เนี่ยที่ไม่มีฝนนะทุกคนนะ ถ้ามีฝนในรอบดึกหรือว่ายังไงเนี่ยเราอาจจะไม่รอดกันก็เป็นไปได้นะทุกคนนะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกยาวเลยนะในค่ำคืนนี้นะครับผม ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีครับผม อันนี้ไม่ใช่ power bank นะ เอาเปล่า รับเปล่า ถุง power bank
Power bank รับได้
หนักนะ ไหวเปล่า
ไหว
หนึ่ง สอง สาม สวัสดียามเช้าด้วยนะครับผม เช้านี้ก็เราเนี่ยออกค่อนข้างที่จะเช้ามากๆเลยนะครับผม ทุกคน คือบรรยากาศยามเช้าเนี่ยจะมีพวกนกนะครับร้องนานาชนิดเลยนะ แต่เมื่อคืนเนี่ยริ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะทุกคนนะ ก็นอนหลับเนี่ยไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับผม ก็รอติดตามคราวหน้าว่าเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ